จังหวัดร้อยเอ็ดเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการนะคะคุณผู้ชมออกแบบพัฒนากลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินระยะที่ 3 ค่ะ นายสุวัฒน์เข็มธนเพชรนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านเป็นประธาน เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่ 1 งานจ้างออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางระยะที่ 3 จัดโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ ร่วมกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีรักษาราชการแทนโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชนภาคประชาสังคมเข้าร่วม เพื่อร่วมแสดงความคิดเห็น ให้ข้อเสนอแนะต่อการออกแบบรายละเอียดโครงการ สร้างความเข้าใจร่วมกัน และก็ที่สำคัญรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนกำหนดแนวทางการออกแบบที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของพื้นที่และความต้องการของประชาชนค่ะสำหรับโครงการพัฒนาที่ของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง หรือที่เรารู้จักก็คือร้อยแก่นสารสินถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญด้านการเกษตรอุตสาหกรรมการค้า การบริการและการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งการออกแบบรายละเอียดครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญ ในการแปลงแนวคิดเชิงนโยบาย ไปสู่การพัฒนาที่เป็นรูปธรรม และนำไปสู่ความยั่งยืนนั่นเองค่ะ